สวัสดีครับ So today we are in Wanglang Market.
วันนี้ The Standard Life จะพาเชฟ David Toutain จากร้านอาหาร 2 ดาวมิชลินในฝรั่งเศส ไปเดินกินของอร่อยที่ตลาดวังหลัง ที่เราชวนเข้ามาวันนี้ ก็เพราะตอนนี้เชฟมาเปิดร้านอาหารแห่งแรกในไทยแล้ว อยู่ที่โรงแรมใหม่เอี่ยม อย่าง The Ritz-Carlton Bangkok พร้อมด้วยมือขวาเชฟวารันติน ที่จะมาเดินกินของอร่อยพร้อมกับเราด้วยเช่นกัน
Just very exciting to discover the food. Very happy to be here.
เริ่มกันที่ร้านแรก คุณแดงก๋วยจับยวนก๋วยเตี๋ยวเผ็ดร้อนพริกไทยแบบที่เชฟไม่เคยชิม
Mange bouillon comme ça.
Ah,
This one very good.
so tasty.
พูดถึงฝรั่งเศสเขาก็เด่นเรื่องเบเกอรี่ เรามาดูกันว่าเชฟฝรั่งเศสเขาจะพูดถึงเบเกอรี่บ้านเราว่ายังไงบ้าง กับร้านวังหลังเบเกอรี่
It's sweet, salty, smooth. When you eat one bite, you want to have another one.
Yeah. The bread, the brioche is very good. This one is a bit more fluffy.
พอได้ชิมแล้วเราเลยอยากให้เชฟลองทำขนมบ้าง แต่เป็นขนมถังแตกป้าติ๋มมาดูกันว่าฝีมือเขาจะเทพขนาดไหน ต่อมาเป็นขนมครกสิงคโปร์โอเค ปิดท้ายด้วยร้านขนมไทยที่ทำเอาเชฟว้าวกันสุดๆ ทับทิมกรอบวังหลัง มาดูว่าความกะทิความหอมใบเตยจะมัดใจเชฟได้แค่ไหน
Pandan is good. It's sweet, huh?
I prefer this one.
Yeah.
I love it.
จบไปแล้วหนึ่งวัน พาเชฟฝรั่งเศสตะลุยกินย่านวังหลัง มาดูกันว่าแต่ละคนประทับใจกับอะไรบ้าง
Today was very nice.
A very nice food tour.
Me, I like the last one. It was the man make everything. It's very interesting because he shares some ideas, the vision, all the preparation, and discover all the flavors. So I prefer this restaurant.
And also to discover some ingredients. Like today we discover the pandan leaf. I think is an ingredient we can use in the restaurant to make some recipe with that and to bring a bit to the French cuisine. Thank you, thank you.